นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่บอกแล้วการชนมีทั้งสองแบบนะ มีการชนแบบยืดหยุ่น ซึ่งเราได้ความสัมพันธ์แบบเมื่อกี้มานะครับ คราวนี้เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นบ้าง เห็นไหมครับ กรณีนี้ เอ่อ เป็นกรณีของรถไฟใช่ไหม เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วนะครับ รถเดิมที่จอดนิ่งอยู่ แล้วคราวนี้ก็มวลติดกันไป ไม่รู้จะวาดยังไงเลยนี่ มวลสองก้อนนี้ก็ติดกันไป เป็นความเร็วอีกค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งมวลตอนแรกมีมวลรถไฟมวลเดียวใช่ไหม อันนี้มวลที่เปลี่ยนไปก็คือมวลก้อนใหญ่กับก้อนเล็กที่มีความเร็วเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้ามองทั้งระบบนี้ ซิกมา P ก่อนชนก็ต้องเท่ากับซิกมา P หลังชนเหมือนเดิมครับผม โอเคไหม เพราะฉะนั้นหลักการอนุรักษ์โมเมนตัมยังใช้ได้ครับ ส่วนไอ้หลักการอนุรักษ์พลังงานตัวนี้อาจจะไม่เท่า อาจจะมีการสูญเสียพลังงานไปนะครับ แต่เราสามารถเชื่อมโยงพลังงานได้ครับ ว่าก่อนชนผมไม่ใช้เครื่องหมายเท่ากับแล้วกันนะ สามารถเชื่อมโยงกันได้ ก็คือก่อนชนก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง m หนึ่ง u หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง m สอง u สองกำลังสองนะครับ พอหลังชนมวลสองก้อนนี้ติดกันไป กลายเป็น หนึ่งส่วนสอง m หนึ่งบวก m สอง v กำลังสองครับ ในเชิงของโมเมนตัมเหมือนกันนะ ถ้ามองในหนึ่งมิตินะครับ มวลพอมันติดกันไปอันนี้ก็คือ m ใหญ่ m รวมไปเลยนะ ซึ่งก็ต้องดูอีกครับว่าไอ้ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันมีการสูญเสียพลังงานในรูปแบบไหนหรือเปล่านะครับ อาจจะมีการสูญเสียด้วยรูปแบบความร้อนหรืออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้เราสามารถพิจารณาแยกซิกมา e สองกับซิกมา e หนึ่งดูได้ครับ อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แล้วก็กรณีที่เราสังเกตไปนะครับ กรณีแบบนี้จะเรียกว่าการชนแบบมวลติดกันไปครับนะก็คือวัตถุหนึ่งมีความเร็วอยู่นะครับ อันนึงอาจจะมีความเร็วหรือไม่มีก็ได้นะครับ พอชนเสร็จปั๊บเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันด้วยความเร็วปลายเดียวกัน โอเคนะครับ เป็นเคสของการชนแบบไม่ยืดหยุ่นที่เป็นการชนแบบมวลติดกันไปก็ได้ครับผม แต่คำว่าไม่ยืดหยุ่นอันนี้ที่จะเน้นย้ำอีกทีก็คือซิกมา e สอง อาจจะไม่เท่ากับซิกมา e หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ยืดหยุ่นครับ กลับมาดูตัวอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะครับ รู้ได้ยังไงว่าไม่ยืดหยุ่นเนาะลองดูนะครับเกิดจากที่มีกล่องไม้อันนึงนะครับเหตุการณ์มันคือกล่องไม้ใช่ไหมกล่องไม้กล่องหนึ่ง นะครับเดิมอยู่นิ่งครับกล่องไม้มี U เป็นศูนย์ตอนนี้นะ ถ้ากล่องไม้มีมวล เอ็ม สอง นะครับมัน ยู สอง เป็นศูนย์แบบนี้เนาะ มีก้อนดินครับก้อนดิน ก้อนดินมวล เอ็ม หนึ่ง เท่ากับสิบสองกรัมนะครับ นี่หน่วยกิโลกรัมแบบก่อนเขียนแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก้อนดินก้อนนี้นะครับเคลื่อนที่มาแนวแนวราบแล้วมาชน กับไอตัวแท่งไม้ที่มีมวลร้อยกรัมนี้เนาะ นะครับ ซึ่ง พอชนเสร็จปั๊บนะครับมวลติดไปครับมวลอันนี้คือชนณตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ชนแล้ว นะพอชนแล้วมวลมันติดกันไปนะครับก็คือ มีก้อนดินแปะอยู่ กับที่กล่องไม้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับ และเคลื่อนที่ไป ด้วยความเร็วปลายค่าเดียวกัน ไหมก็คล้ายๆกับที่เรื่องยิงปืนเมื่อกี้เลยนะครับแต่อันนี้คือก้อนดินมาแปะกับกับกล่องไม้ นะครับ และมีความเร็วปลายเป็นความเร็ว v ถามว่า กล่องเนี่ยครับเลื่อนไปได้ระยะทางนี้คราวนี้บอกระยะทางที่กล่องเลื่อนมานี่คือเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับโมเมนตัมจบแล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่สองนะครับหลังจากที่มีไอ้ก้อนดินเกาะไปนะครับ แล้วก็มีกล่องไม้เห็นไหม เมื่อกี้โมเมนตัมนะครับอันนี้คือใช้ อนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหมคราวนี้อันนี้ครับอันนี้ อันนี้เกิดจากเรื่องของงานพลังงาน เข้ามาพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้น ในระบบนี้นะครับก็จะเป็นก้อนดินนะครับมาแปะอยู่ กับกล่อง นะครับ นี่ กล่องนี้ซึ่งกล่องนี้เป็นมวล เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับ เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซิกมา E ตอนแรกนะครับเป็นพลังงานจลน์จากกล่องนี้นะครับ แล้วกล่องเคลื่อนที่ไปครับ เคลื่อนที่ไป ได้ระยะทาง เจ็ดจุดห้า เมตร นะแล้วกล่องหยุด ครับกล่องที่มีหินแปะอยู่เนี่ยหยุด นะครับแสดงว่าตรงนี้นะครับมีแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหม ก็คือ มี แรงต้าน เข้ามาครับ นี่งานส่วนนี้นะครับมาหักล้างจากงานที่เกิดจากพลังงานจลน์ในส่วนนี้นะครับทำให้ณตำแหน่งนี้พลังงานจลน์เป็นศูนย์นะครับ มีพลังงานจลน์เป็นหนึ่ง อ่าพลังงาน เค หนึ่ง นะครับพลังงานจลน์รวม เค หนึ่ง ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถ พิจารณาครับ เอาความสัมพันธ์อันนี้ไปหาความเร็วปลายได้ ไหม นี่เขาใบ้ความเร็วปลายออกมาพอรู้ความเร็วปลายปั๊บเราสามารถกลับไป พิจารณา เงื่อนไข ที่บอกไปครับคือเป็นความเร็วของ ก้อนดินได้ โอเคไหมซึ่ง U นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ แต่เราสามารถรู้ความเร็วปลายได้จากความสัมพันธ์ของงานพลังงาน ในส่วนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองค่อยๆไล่มาแบบเหมือนตอนที่เราทำโจทย์อันแรกเมื่อกี้เลยนะกลายว่าตอนนี้ผมเห็นไดอะแกรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะครับ สมมติว่าถ้าเราต้องการจะหา อันแรกใช้หลักอนุรักษ์โมเมนตัมก่อนนะครับซิกมา พี หนึ่ง เท่ากับซิกมา พี สอง ใช่ไหมซึ่งซิกมา พี หนึ่ง เนี่ยครับก็มี เอ็ม หนึ่ง เอ่อโทษครับ ซึ่งซิกมา พี หนึ่ง ก็มี เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง นะครับแล้วบวก เอ็ม สอง ยู สอง ซึ่งเป็นศูนย์โอเคไหม นะครับแล้วก็ หลังจากที่เกิดขึ้นครับมวลติดกันไป เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับคูณกับ v โอเคไหมเดี๋ยว v เราจะหาได้จากเงื่อนไข สิ่งที่เกิดจากเรื่องของงานพลังงาน นะครับงั้นทด ที่หนึ่งไว้ก่อนแล้วกันนะกลับมาดูที่ งานพลังงานครับ ซึ่งในระบบนี้นะครับมีแรงต้านทานจำได้ไหมที่เราบอกถ้าระบบนี้นะครับมีแรงภายนอกมากระทำหรือมีแรงต้านทานเกิดขึ้นเราต้องพิจารณาในรูปแบบของ work external ใช่ไหมครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ ดี มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นะครับ เท่ากับ งานที่มันเปลี่ยนไป นี่แบบนี้นะครับซึ่งระหว่างนี้ไม่มีแรงอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับแรงลัพธ์ในระบบเนี้ยจริงก็คือ ซิกมา F ใช่ไหมครับ ซิกมา F ที่คูณกับ S หรือว่า D ที่มันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นซิกมา F ตัวนี้จริงๆแล้วก็มีแค่ลบ F ตัวเดียวครับ นะเพราะฉะนั้นก็เขียนในรูปแบบของลบ F D เท่ากับ เนื่องจากตำแหน่งที่สองไม่มีความเร็วนะครับตรงนี้ V เป็นศูนย์ใช่ไหมเพราะมันเคลื่อนที่จนมาหยุดนะครับตรงนี้หยุดแล้ว เพราะโดน แรง F ต้านเอาไว้นะครับหยุดแสดงว่าไอ้ อี สอง ตัวนี้ครับเป็นศูนย์ นะเพราะฉะนั้นเราได้เท่ากับศูนย์นะครับลบกับ ซิกมา อี หนึ่ง ก็คือมวลก้อนนี้เลยที่ติดกันจะหนึ่งส่วนสอง เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง V กำลังสองครับ เพราะฉะนั้นเราจะหานี่จากความสัมพันธ์อันนี้ นะครับ ส่วนนี้ นะครับเราหา v square ได้ไหมเครื่องหมายลบก็ตัดกันในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเขียนตรงนี้เลยนะว่า v square ของเราเท่ากับ สอง เอฟ ดี นะครับนี่สองขึ้นมาคูณ เอฟ ดี ใช่ไหม แล้วก็หาร m หนึ่งบวก เอ็ม สอง ครับ เพราะถ้าจะหา v ก็ใส่ square root ให้มันนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาดูในส่วนที่หนึ่งกันครับ จะเอา v อันนี้มาใส่นะ v ก็เท่ากับ square root ของ สอง เอฟ ดี ส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ครับ วิธีการแบบนี้คือการแก้โจทย์โดยการไล่ความสัมพันธ์ลงมาครับ ใช้สิ่งที่เราคุ้นเคยก่อน แล้วก็ดูเงื่อนไขทั้งหมดที่เป็นองค์ประกอบ แล้วก็เอากลับเข้าไปแทนค่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จากความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะ เราจะได้ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง นะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ที่คูณกับ v ก็คือ square root ของ สอง เอฟ ดี ส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับ นี่นะ ถ้าจะหา u นะครับ สิ่งที่ถามถาม u ก็ย้าย m มาหารนะครับ ย้าย m มาหาร ก็คือเอา เอ็ม หนึ่ง มาหารนั่นเอง นี่ที่เหลือเราก็แทนค่าแล้วครับ เพราะฉะนั้นจะหา u หรือความเร็วของก้อนดินนะครับ ได้เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บอกว่าเป็น สิบสอง กรัม สิบสอง นะครับ เอ็ม สอง บอกว่าเป็น หนึ่งร้อย กรัม โอเคไหมครับ แล้วก็หาร เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราจะเขียนแทนค่าเร็วๆแบบนี้เลยนะครับ root สอง f โจทย์บอก f มาไหมครับ โจทย์บอกเป็นมิวมาเห็นไหมเดี๋ยวเราเจอเราไล่ปั๊บเจอปุ๊บ f เรายังไม่รู้ค่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมาแทนค่าหา f f มันเท่ากับมิว n นะครับนะ ซึ่ง n ของเราทีนี้คือต้องคิด n ทั้งก้อนนี้ใช่ไหมนะครับ ก็คือ m บวก m และ m หนึ่งบวก m สอง ใช่ไหมก็คือมิวนะครับ m หนึ่งบวก m สอง คูณกับ g นะครับนะซึ่งค่ามิวคือ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ แล้วก็ m รวมใช่ไหม แล้วคูณกับ g ให้ g เท่ากับ เก้าจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าต่อนะ ตรงนี้ครับ f เราคือทั้งก้อนนี้แหละเอามาใส่นะครับ มันภายใต้ square root ของเรานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ นั่นคือตอนนี้เรา สอง f นั่นก็คือมิวนะครับ m ก็คือมวลรวมนะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ลบคูณสิบกำลังลบสามนะครับ แล้วก็คูณ g ก็คือ เก้าจุดแปด ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ square root นะครับ ขอเขียนแบบนี้กันขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับ ก็คือ เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง คูณสิบกำลังลบสามครับ เราเห็นว่าเนี่ยครับบางอย่าง factor ของมวลมันตัดกันไปได้ เห็นไหม factor ของมวลมัน ตัดกันไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดครับ ลบนี้นิดหนึ่ง นะครับ เราจะหาค่าของ u ออกมาได้ครับ ซึ่งค่าของ u ก็คือ เก้า สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาทีครับผม ทั้งหมดที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนั้นนะครับ ทั้งการชนแบบยืดหยุ่นและไม่ยืดหยุ่นที่เกิดขึ้นนะ อันนั้นคือเกิดขึ้นในหนึ่งมิตินะครับ คราวนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในสองมิติครับ นี่ ถ้าเกิดขึ้นในสองมิติ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมว่ารูปแบบของ v หนึ่ง i ของเราเนี่ยครับ หรือว่า u หนึ่ง เนี่ยนะ มันก็คือองค์ประกอบของ u x i ใช่ไหมครับ u y j นะครับ ถ้าเป็นในสองมิติ โอเคไหม ถ้าเป็นสามมิติแทรกให้หน่อยครับ ก็คือ u z k ขึ้นมานะ แต่ถ้าเป็นในสองมิติเราสนแค่ i กับ j เป็นเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ แต่พอพูดถึงเวกเตอร์แล้ว เวกเตอร์จะใช้ในสามมิติก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันครับ นี่คือ u ของเราใช่ไหม ซึ่งเราจะพบว่า u ของมวลที่หนึ่งเนี่ยครับ มีความเร็วต้นมาในรูปตัวอย่างนี้นะครับ แต่ของ u ของ เอ็ม สอง เนี่ยครับ มีค่าเป็นศูนย์ เนื่องจากมันหยุดนิ่ง ใช่ไหม อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนชน นะครับ พอชนกันปั๊บ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือหลังชน เห็นไหม นะครับ ช่วงนี้คือ สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มองดูในระบบครับ มองดูในระบบ หลักการอนุรักษ์โมเมนตัมยังคงเอามาใช้ได้นะครับ และถ้ามันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นนะครับ คำว่ายืดหยุ่นเคยพูดไปแล้วนะครับ หมายความว่า พลังงานรวมก่อนหน้ากับพลังงานรวม ภายหลังในระบบที่เราสนใจนะครับ ในระบบ ที่สนใจ นะครับ ซึ่งระบบนี้จะไม่มีแรงภายนอกมากระทำใช่ไหมครับ แล้วก็จะไม่เกิดงานจากแรงภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ ในระบบนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นระบบที่มันอนุรักษ์พลังงานครับ เพราะฉะนั้นพอรูปแบบของอนุรักษ์พลังงานปั๊บ เราใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์เข้ามา เชื่อมความสัมพันธ์ได้ เห็นไหม ซึ่งการอนุรักษ์โมเมนตัมตัวนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแยกองค์ประกอบในการพิจารณาได้นะ อันนี้คือมอง เฉพาะ แกน x ครับ อันนี้คือมองเฉพาะ แกน y เห็นไหมเราสามารถแยกองค์ประกอบมาคิดหรือคิดแบบเวกเตอร์ไปเลยก็ได้ครับ โดยการแทน u หนึ่ง ของเราใช่ไหมก็คือลักษณะของเวกเตอร์ตัวนี้ นะครับ ในทำนองเดียวกัน v หนึ่ง พวกนี้นะ v หนึ่ง f นี่คือ vf ของมวลหนึ่งเพราะให้เป็น v หนึ่ง นะครับ v สอง f ตัวนี้นะครับ จริงๆก็คือความเร็วปลายใช่ไหม f ก็คือปลายของมวลที่สองนะครับ เราจะเขียนเป็น u กับ v ก็ได้ครับ เพราะว่าป้องกันการงงของการใช้ตัวห้อยแบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้เราลองไปนั่งเขียนใหม่ตามความเข้าใจเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดูได้อย่างเช่นอันนี้ก็คือ u x นะครับหนึ่ง นะ u ในแนวแกน x ของมวลที่หนึ่งครับ หรือเขียน u หนึ่ง x อะไรก็ได้ แล้วแต่ ขึ้นกับนิยามของเรา ถ้าใช้ตรงอันนี้ก็คือ u หนึ่ง x นะครับ อันนี้ก็คือ u สอง x ของมวลที่สองในแนวแกน x เห็นไหมครับ อันนี้ของ v ครับ v ของมวลที่หนึ่งในแนวแกน x นะ หรือว่า v ของมวลที่สองในแนวแกน x ครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ใครถนัดว่าจะเขียน ux ของมวลที่หนึ่งหรือ u มวลที่หนึ่งแนวแกน x ก็ได้ครับ ในความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจากแนวแกน x เป็นแนวแกน y เห็นไหมก็ยังเป็นการหลัก เป็นไปตามหลักของอนุรักษ์โมเมนตัมครับ ซึ่งเราจะแยกมองทีละระนาบก็ได้นะ เพราะองค์ประกอบของความเร็วหรือองค์ประกอบของเวกเตอร์เราแยกได้ใช่ไหมครับ เราแตกองค์ประกอบได้เป็น cos เป็น sin ถ้าเรารู้ว่ามุม ตรงนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่ ถ้ารู้มุมตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ โอเคไหม แล้วสิ่งที่จะเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งครับ เนื่องจากมันเป็นหลักของการอนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหมเราสังเกตว่า ซิกมา p ก่อนนะครับซิกมา p เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ย เราให้ตัวแทนเป็นสีส้มอันนี้นะเห็นไหม นะครับก็คือผลคูณของ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ วี หนึ่ง ไอ หรือว่า ยู หนึ่ง อันนี้นะครับอันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มีค่าเป็นศูนย์นะ พอมันเกิดการชนปั๊บ ถ้าชนแบบลักษณะของยืดหยุ่นนะครับหรือว่าเป็นกรณีแบบไม่ยืดหยุ่นก็ตามเดี๋ยวเราลองพิจารณาดูเราก็จะเห็นว่า ตามหลักของอนุรักษ์โมเมนตัมครับโมเมนตัมรวมหลังจากที่มันชนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแยกองค์ประกอบเป็นโมเมนตัมที่เกิดจาก มวล เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับมันจะมีโมเมนตัมหลังชนผมเขียนเป็น P dash แบบนี้ก็ได้นะครับ P dash แบบนี้นะของมวลที่หนึ่งกับของมวลที่สองนะครับ หลังจากที่มันรวมกันแล้วเนี่ยครับก็ยังคงมีค่าเท่าเดิม นะครับเวกเตอร์สีส้มตัวนี้นะครับ เวกเตอร์สีส้มอันนี้ นี่เวกเตอร์สีส้มอันนี้ ก็ยังเท่าเดิมครับก็คือหลักของอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นเองครับซิกมา พี หนึ่ง เท่ากับซิกมา พี สอง เพราะฉะนั้นตลอดการเคลื่อนที่นี้นะครับโมเมนตัมรวมของระบบที่เราสนใจเห็นไหม ก็จะเป็นสีส้มอันนี้ ที่มีค่าเท่ากันตลอดเวลาครับนี่คือหลักการของอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงเส้นถึงแม้ว่าอยู่ในสองมิติแล้วก็ตาม นะครับก็ยังเอามาใช้ได้อยู่ครับ